สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับชัยประสิทธิ์ออโต้ชาแนลขอพาคุณลูกค้ามารับชม รีวิวพรมการติดตั้งพรม ห้าดี สองชั้นใน Toyota Fortuner legender รถเจ้าตลาดครับผม Toyota Fortuner legender ครับคุณลูกค้า นะครับวันนี้ลูกค้าเดินทางมาติดตั้งพรม ห้าดี สองชั้นกับทางร้านนะครับพรม ห้าดี สองชั้นนะครับคุณลูกค้าลูกค้าเลือกเป็นเกรดพรีเมียม เอ็กซ์ พี อี สองชั้นบวกหนามกันลื่นนะครับภายในลูกค้า legender ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็แถบสีไวน์แดงนะครับลูกค้ามาเลือกติดตั้งพรมหนัง ห้าดี สองชั้นกับทางร้านเลือกพรมหนังเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำนะครับหนังสีดำเดินด้ายสีดำครับ ให้คุณลูกค้าดูเนื้อหนังกันใกล้ๆกันชัดๆหนังตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกนะครับผมเป็นหนัง เกรดไมโครไฟเบอร์ พี ยู แท้เทียบเท่ากับเบาะหนังแท้ในรถยนต์วิธีสังเกตวิธีทดสอบครับ คุณลูกค้ารับงานไปแล้วเอามือกดดูครับเนื้อมันจะแน่นมันจะดึงดังดึงดังสู้มือเรามากนะครับมันจะแตกต่างจากเกรดทั่วๆไปที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับคุณลูกค้าคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานครับไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้ครับคุณลูกค้าเน้นคุณภาพอยากได้งานดีๆติดตั้งในรถที่คุณรักนะครับซื้อครั้งเดียวจบไม่ต้องเสี่ยงกับงานไม่ได้คุณภาพกราบเรียนเชิญครับผมชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหม ติดตั้งแล้วงานจะออกมาแบบนี้ครับคุณลูกค้าตัดด้วยเครื่องจักรระบบ ห้าดี สแกนแบบด้วยเครื่องเครื่องจักรระบบ ห้าดี ครับ ฉะนั้นงานที่คุณลูกค้าได้ไปจะต้องออกมาพอดีต้องออกมาสวยต้องออกมาเป๊ะกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อมน้ำนะลูกค้ากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อมน้ำฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าเหยียบน้ำเหยียบ ขึ้นไปเหยียบบนพรมหนังไม่ต้องกลัวว่า มันจะเปียกมันจะชื้นนะครับเพราะว่าซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี คือคุณสมบัติเด่นเลยคือกันน้ำไม่อมน้ำช่วยซับเสียงในห้องโดยสารนะครับคุณลูกค้าตัวนี้สำคัญมากนะฮะตัวซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี เนี่ยนะครับจริงๆพรมหนังในบ้านเราเนี่ยพรม ห้าดี หกดี เจ็ดดี เนี่ยในบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่สองเกรดก็คือเกรดข้างในเอาเป็นข้างในเนี่ยจะมีเกรดฟองน้ำกับเกรดซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ราคาก็จะตาม คุณภาพของวัสดุนะครับคุณลูกค้านะครับทำไมของเราถึงลูกค้าถึงรับเป็นเกรดพรีเมียม เอ็กซ์ พี อี ไม่หนังไมโครไฟเบอร์ พี ยู แท้ทุกคันเพราะว่าเมื่อได้สัมผัสเมื่อได้จับกับชิ้นงานเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากลูกค้า นะครับมันแตกต่างกันเยอะมากจริงๆครับผมสำหรับงานเกรดซิลิโคนกับ เกรด ฟองน้ำนะครับผม อันนี้ด้านซ้ายครับ ติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณลูกค้า ก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หนังสีดำเดินด้ายสีดำใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำนะครับ แถวสองติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับ ให้คุณลูกค้าดูความละเอียดดูขาเบาะนะครับ ให้ดูขาเบาะกันใกล้ๆกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่คือความละเอียดของเนื้องานหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ พรมหนังสีดำเดินด้ายสีดำใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำครับ คุณลูกค้า อันนี้ตัวกันรอยท้ายนะครับผมติดแล้วไม่อ้าครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ้านะครับ <coughs> เพราะว่าของเรา นะฮะติดตั้งกันอยู่ทุกวันก็คือลูกค้ามาหาเราเนี่ยก็คือจบทีเดียวไม่ต้องไปหาที่อื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นหลุมประตูกันรอยเล็บกันรอยท้ายนะครับ โลโก้ติดฝากโปรงหน้า Fortuner แท้นะครับ ก็มาหาเราได้เลยนะครับ เราติดตั้งพร้อมดูแลให้คุณลูกค้าตลอดอย่างงานติดตั้งที่เป็นงานกาวเนี่ย ถ้าเกิดมันอ้ามันเด้งแก้ไขฟรีครับ คุณลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่าย เราดูแลให้คุณลูกค้าตลอดเนาะพี่เนาะ
ใช่
นะครับ ให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆสวยไหมครับ กันรอยท้ายนะครับผม โลโก้ legender สีแดงโอ้สวยสวยสวยมากครับ คือมาหาเราทีเดียวก็จบอะครับ คุณลูกค้าสำหรับ ลูกค้าที่ชอบแต่งด้วยนะครับ อยากได้ accessory เพิ่มก็มาได้เลยครับผมนะฮะเรามีบริการคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Revo Fortuner D-Max มิว X Terra นะครับ หรือว่าจะเป็น Toyota Cross เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ มาได้เลยครับ เรามีชุดแต่งให้คุณลูกค้าทุกรุ่น เบ้าประตูกันรอยเล็บเราก็มีให้คุณลูกค้าทุกรุ่นนะครับผม ของเราจะเป็นเคฟลาลายน้ำแท้นะครับ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้งานดีๆ คุณภาพดีๆนะครับ อย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อ เพราะอย่างที่กราบเรียนงานมันจะมีอยู่สองเกรดก็คือเกรดซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี กับเกรด ฟองน้ำนะครับ เกรดซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ในที่นี้ก็คือว่าข้างในอ่ะครับคุณลูกค้าวัสดุข้างในอ่ะมันจะมีเป็นซิลิโคนกับเป็นฟองน้ำก็ลูกค้าก็ดูว่าลูกค้าอยากได้เป็นเกรดไหน แต่ถ้าเน้นใช้งานกับบ้านเราจริงๆนะพ่อค้าก็ยังแนะนำนะลูกค้านะยังแนะนำให้ใช้เป็นตัวเกรดซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี เพราะว่าซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี มันทำหน้าที่กันน้ำนะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อมน้ำจะไม่เหมือนเกรดฟองน้ำฉะนั้นนะครับลูกค้าอย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อถ้าไม่ได้สัมผัสงานจริงสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งที่ร้านผมนะหรือว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยลูกค้าไม่ได้โม้นะทุกคนครับผมถ้าได้สัมผัสระหว่างเกรดฟองน้ำกับเกรดพรีเมียม เอ็กซ์ พี อี ลูกค้า ไม่ว่างบพอไม่พอก็ตัดสินใจเอาเกรด พรีเมียมซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ทั้งสองคันครับทั้งสองทั้งทุกคันครับทุกคนเลยลูกค้านะฮะ พอได้จับได้สัมผัสเนื้องานเนี่ยคือมันเห็นข้อแตกต่างกันเยอะมากเลยอะลูกค้า อันนี้จริงๆครับผม นะเห็นข้อแตกต่างเยอะมากฉะนั้นเน้นงานดีมีคุณภาพครับอย่าลืมนึกถึงชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหม ศูนย์ หก สอง หก หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สอง หก หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด เก้า ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าจะเข้าไปเพิ่มลึกเพื่อนในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเพื่อจะขอรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับรับประกันงานหนึ่งปีนะครับอะไหล่ทุกตัวรับประกันตลอดชีพนะครับอะไหล่พวกปุ่มล็อกพวก ตัวคลิปเสียบอะไรพวกนี้ผมรับประกันให้คุณลูกค้าตลอดนะครับ ไม่มีหมดอายุแต่ว่าพรมหนังรับประกันให้คุณลูกค้าหนึ่งปีโรงงานเขาไม่ได้รับประกันให้คุณลูกค้านะแต่ตัวผมเองรับประกันให้คุณลูกค้าเองนะครับเพื่อความสบายใจคุณลูกค้าว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วมี service มี after sale service มีบริการหลังการขายนะครับไม่ใช่ขายไปแล้วก็คือจบนะฮะ ไม่ใช่ว่าขายไปแล้วก็คือจบ บางคนขายไปแล้วก็จบไปเลยนะครับยิ่งขายออนไลน์เนี่ยแบบจัดส่งเนี่ยโอ้ยิ่งง่ายลูกค้าผมจริงๆผมก็อยากทำอย่างนั้นนะ ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรเลยแต่ว่าอยากบริการคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้าที่ซื้องานไปแล้วนะฮะมีบริการหลังการขาย นะครับก็เลยบริการติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะครับช่องชัยประสิทธิ์นะครับคุณลูกค้าพิมพ์เข้าไปเลยชัยประสิทธิ์นะครับคุณลูกค้าก็จะผมก็จะมีวิดีโอมีรีวิวรถรุ่นต่างๆให้คุณลูกค้าได้รับชมมีรีวิวการติดตั้งมีรีวิวการทำความสะอาดมีรีวิวการ test คุณสมบัติของหนังให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่รับชมครับเน้นคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้ก็มาหาผมครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหมที่จอดรถบริการคุณลูกค้าเยอะมากนะครับ มาหาผมไม่ต้องไปหาที่จอดครับจอดหน้าร้านผมได้เลยครับผมขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมกราบสวัสดีครับผมไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ